สวัสดีค่ะ เจอกันหลังปีใหม่ ก็วันนี้กำลังจะเดินทางไปที่ประจวบคีรีขันธ์ ท่าเรือนี่ถึงแล้ว เราจะมาท่าเรือกันอุ้ยฟ้าสวยมาก นี่ปะ อันนี้ร้านพี่เดี่ยว ร้านพี่เดี่ยวทำหินธาตุหินพระธาตุ แถวนี้เขามีการทำหินกันเยอะมากเลย หินแบบ อะไรนะ หินแบบเป็นที่ระลึก หรือว่าอาจจะแบบมีนำโชค มีเชื่อ
หินพระไงพระ
พระใช่ไหมหินเชื่อในเชื่อเรื่องโชคลาภ อะไรแบบเนี้ยด้วยนะ เฮ้ยบ้านสีขาวมินิมอลมินิใจมากเลย
หินมงคล
หินมงคลนี่ไง ก็เอามาจากนี้เลย ภูเขาหิน อันนี้ก็คือคาเฟ่ใช่ไหม
คาเฟ่น่าจะเป็นคาเฟ่กระท่อม
กระท่อม เหมือนสุวรรณ
ก็แบบว่าชื่อ
ไม่น่าใช่ อาจจะเป็นบ้านคน นี่ไงจุดล่องเรือ ล่องเรือรัก <laughs> ตรงไป
ตึง
อีกประมาณ 250 เมตร
โอ้โอ้โอ้
ก็จะถึงแล้วนะคะ
วันนี้เราจะขับช้านิดนึงเราจะดึกๆหน่อยนะจ๊ะ
เฮ้ยแต่ท้องฟ้าสวยจริง
โอ้มาหน้าฝนได้เนี่ย
มาหน้าฝนก็ถนนก็จะแบบ
เปล่ารถจะจม
จมน้ำเหรอ
จมโคลนแถวเนี้ย
ทางธรรมชาติ นี่เราจะถึง
โอ้
นี่ภูเขาสวยมาก นี่
โอเคจ้า
คุณพี่เขาโบกให้เราจอดอยู่นี่ นี่แบบนี้ไปล่องเรือกัน นี่ค่ะ จ่ายค่าเรือไปแล้วเมื่อกี้
อ๋อ
600 อันนี้เหลือแค่ค่าเข้าอีกคนละ40ใช่ไหมคะ
เอาเหรอ มีเป็น
เพราะว่าของอุทยานต้องเป็นเงินสด
มันหนูมีเป็นแบงค์พันเหรอ
สวยมากอันนี้
ไปรีบไปถ่ายแล้ว
เดี๋ยวนะเนี่ย feel นี้ถ้าเป็นน้ำสีฟ้านี่ก็คือเหมือนเขื่อนเชี่ยวหลานเลยเนาะ
อืม
feel เดี๋ยว มุมถ่ายรูปตรงนู้นก็มี โอเคได้เสื้อเรียบร้อยแล้ว
เล่นน้ำเหรอ
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
อืม
เราจะนั่งท้ายเรือได้ใช่ไหมต้อง balance แบบนี้ใช่ไหมคะ โอเค มีความตกใจไปหนึ่ง สวยมากเลยนะคะวันนี้ เดี๋ยวกลัวหมวกปลิว เป็นกัปตันเรือ <laughs> ก็ตรงนี้นะคะ เราเข้ามาล่องเรือนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงในการที่เราจะมาชมธรรมชาติ ตรงนี้กัน สวยมาก คือไม่คือเนี่ยต้องมาเองนะ เพราะว่าในกล้องไม่รู้ว่าแบบสวยไหม แต่คือเนี่ยที่มองเห็นเนี่ยก็คือแบบ มุยฟินอ่ะ สวยมาก สวยไหมคะ สวยไหมคะ
จะบอกว่าถ่ายรูปตรงหัวเรือเมื่อกี้สวยมากเลย ตั้งได้ไหม
ฮะ
หันหน้ามาเลย
พี่เหรอ แป๊บนึงนะ เขาเยอะ
ยืนนั่งตรงหัวหัวแล้วหันมา
เหรออย่าถามพี่คนขับ
อันนี้ขยับนั่งตรงนี้ได้ไหมคะ ได้
ไม่ไม่
หันมาหันมาเลย
ไม่ ถามคนขับให้หน่อยนั่งได้ไหมเรือไม่ล่มเรือไม่จมใช่ปะ
ได้เหรอ
ไม่ถามคนขับให้นั่งได้ใช่ไหม
นั่งได้
เหรอ
เขาก็นั่งถ่ายรูปนะ
กลัว
เลย ยืดขาหน่อยยืดขาหน่อย
เดี๋ยวนะว่า
นะ ใส่แว่นตาด้วยใส่แว่นตาด้วย
เงียบดีมากๆเลย ธรรมชาติดีมาก ตรงนี้ อันนี้ไม่ใช่น้ำเค็มนะคะ สวยมาก
เสียง TikTok ก็มาจ้า
เฮ้ย ได้ยินเสียงไหม
นก
อ๋อนกเหรอคะ
นกอะไรล่ะคะ
อันนี้อีนาหรือว่าอีโก้ง
อ๋อ ธรรมชาติมากๆเลยเนาะมีปลา มีอะไรด้วยเต็มไปหมดเลย โอ้ย ดูดินกหรืออะไรไม่รู้วิ่งวิ่งวิ่ง
นก
นกใช่ไหมคะ
วิ่งในน้ำนะ
ใช่ค่ะ
ว่าไอ้ นั่นเรียกว่า ไอ้นกตัวเล็กอะ
อ๋อ ก็คือมันมุดน้ำแล้วก็วิ่งข้ามอย่างนี้เลยเหรอคะ
นกเป็ดผี
นกเป็ดผี ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ มีสีดำใช่ไหมคะ
ใช่ นกเป็ดผี
อ๋อ
ตัวเล็กอะ
อ๋อ
ที่มันบินกับน้ำนะ
อ๋อ
ถ่ายไหมถ่ายให้
ถ่ายเลย เดี๋ยวค่อยไปถ่ายตรงถ้ำเขาจูบกัน
ได้ครับ โอ้เดี๋ยวข้างขวาผมจะวางมา <laughs> ได้นะ
อ๋อ
อ๋อได้เลยค่ะขอโทษค่ะ
ค่ะ ไปเป็น
เดี๋ยวก็ถึงแล้ว
อ๋อ
อ๋อเหรอคะไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ เราต้องถอด
เดี๋ยวขากลับมาค่อยใส่
อ๋อค่ะ
อ๋อ ได้
ตอนนี้ถอดได้
ถอดได้
อ๋อหนูก็สวมไว้ก่อนก็ได้
ตอนนี้ถอดได้ไม่เป็นไร
ถอดไป
เดี๋ยวภาพออกไปไม่สวยนะ
นะ
อ๋อ
ถ่ายไปด้วยอ่ะ
เหรอคะ
เดี๋ยวหาว่าคนเรือไม่บอก
โอเค โอเค จริงๆก็นะคะ ตอนนี้เราก็กำลัง ล่องเรือไปไหน
ฮะ ไป
พูดวิว
เขาจุกกัน เขาจุกกันไม่ใช่เรา
อ่า พี่ภูขอนั่งข้างหน้าตรงนั้นได้ไหมเดี๋ยวขอไลฟ์สด
ได้ แล้วนึงนะ
ไลฟ์สด สัก10 นาที
อ่า
นะฮะตรงที่เรือที่เขาจอดนั่นแหละเขาจุดกัน
จะถ่ายรูปสอง
อ๋อค่ะอ๋อจะถึงแล้วเหรอคะ
ครับ
อ๋อ
ไอ้ขาวๆนะหน้าผาโบราณ
ค่ะอ๋อตอน
ข้างล่างเป็นถ้ำจุก
ค่ะ
เขาจุกกัน
ตอนนี้ก็นี่นะคะ
แต่เราต้องคอย ให้เรือเขาออกก่อน
ค่ะอ๋อ
ว่ามันเข้าได้ทีละลำ
ค่ะ
เอาเลยจ้า กระดึบกระดึบแล้ว ได้ได้พี่เป็นแสนลูก เลยจ้าเลยจ้า
ไปยังไงก่อน
นี่ไงอ่ะได้เลย
ขอโทษนะคะ
ค่อยๆกระดึบไปนะอย่าตกนะอย่าตกนะอย่าตกนะ
ไหวไหว โอเคอะ <laughs> นี่นะคะเราก็จะถึงแล้วนะคะเขาจูบกันแต่ว่าเราจะเข้าไปในถ้ำนะคะตรงนี้ก่อน แล้วก็ลอดเข้าไปแล้วก็จะเป็นวิวนะคะพระอาทิตย์ตก สวยมาก ก็เข้าได้นะคะ หนึ่งลำนะเข้าได้ทีละลำเราก็ต้องต่อคิวนะคะคันนู้นลำนู้นก่อนอุ๊ยอุ๊ยเห็นปลาไหม ปลาหรืออะไรไม่รู้ ตรงนู้นนะคะ ธรรมชาติสุดๆ สวยมาก เฮ้ยเสียงอะไรตุ่มแต้ม ตรงนี้ จะหันกล้องไปยังไง สวยมาก
เรือที่เขาถ่าย sunset กันใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ ตรงนี้หนูนึกว่าแจ็คว่า
แห้งแล้ว น้ำมันเริ่มแห้งทีแรกมันไม่แห้ง
อ๋อถ้าแบบน้ำแห้งมันก็จะยากอะนะ
ใช่เพราะ
ยากกว่า
เรือมันเข้าไปไม่ได้มาก
อ๋อ พระอาทิตย์ตกดิน
อ๋อมุมนี้นะคะเราเข้ามาที่ มุม เขาจูบกันตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นวิวนี่เลย
เอาขึ้นไปเรือมาก่อนมาขึ้นมาดู
ขึ้น
ขึ้นมาก่อนเลย
ไปก่อนนะคะโอเค ไปขึ้นไปก่อน
ปล่อยแล้วมันต้องเอาของขึ้น
ค่ะ
จะอะไรอ่ะ
โยนี่
นะ
นะ
คะ
พวก
โอเคมาทีละคน
เดินได้
ค่ะไปนี่ค่ะอุ้ยสวยมากนี่เลยเป็นวิวนี้เลย
ปล่อยกล้องเลยครับ
นี่
ค่ะ
เนี่ยทางเนี้ย
อ๋อ
ขึ้น